สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องอยู่ฮันนี่เพื่อนนะคะ เย้ วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาแนะนำตัวนักแสดงของพวกเรานะคะ มีพากับทัพทีมนะคะ เรานะคะจะให้พาทัพทีมเนี่ยเรามาบ้านพานะคะ เราจะให้พากับทัพทีมนะคะ แนะนำตัวนะคะ โอเคค่ะ
มันมาได้
เอาเดี๋ยวเราขอ เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
อันนี้ไม่ใช่โย เขาไปเอาเนี่ย
ทุกคนคลิปนี้เราจะเปิดให้ทุกคน คอมเมนต์ได้แล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว รอนักแสดงเรามาก่อน คนแรกนะคะก็คือ นี่ค่ะนักแสดงของเราเองชื่อว่า พานะคะ คนแรกของเราก็คือพานะคะ โอเคเริ่มตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
What? เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวเพื่อนเราให้เองนะคะ เพราะว่าเขา อายค่ะ
กูจะว่าไง
ไม่ต้องพูด พานะคะ คนนี้ชื่อว่าประภาสิริศรีคามค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าพาค่ะ เขาอายุ 10 ปีเหมือนหนูเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนูเสียจาก 11 ปีแล้วค่ะ โอเคนะคะ โอเค คนต่อไปเลยค่ะ มาเลย มาโบ
ออกขยะออก
ยโอเคค่ะ
ตัวน้อยมาก
นี่ค่ะ ก็คือทัพทิมนะคะ ชื่อว่าเด็กหญิงชยานภัสการาชื่อเล่นชื่อว่าทัพทิม อายุ
เชี่ย
6 ปีค่ะ
อายุ
อยู่ชั้นอนุ
กูแล้วแม่บอกว่าอีหลาไป7 ปีแล้ว
ใช่ค่ะเขาใกล้7 ปีแล้วนะคะ เนี่ยหนูอยู่ป.4 กับพานะคะ แล้วคนนี้อยู่อนุบาล3
หนูใกล้ถึงป.1แล้วค่ะ
ใช่ค่ะใกล้ขึ้นป.1 แล้วค่ะ เย้ นี้ challenge เราก็แบบโอ้โห สั้นจุ๋งจุ๋ยเลยนะคะพรุ่งวันเสาร์อาทิตย์เราค่อยจะถ่าย
ไม่เห็นมันเด็กหากู้ดอก
EP 2 นะคะ ทุกคนรอด้วยนะ แต่ว่ามันอาจจะนานไปหน่อยนะคะทุกคน เรามี challenge ให้เพื่อนๆเล่นนะคะ
บริจาคค่ะ บริจาค
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามี challenge ให้เพื่อนๆเล่นกันค่ะ ก็คือสองคนนี้นะคะจะเต้น
อันนี้ม .6 นะครับทุกคนอันนี้ม.6
โมโหอะไรเตี้ยปันหมาแห้ง
ม .6 ม .6 สูงไว้ประมาณ
เนี่ยจริงๆ คนนี้ชื่อว่าวีนะคะ ชื่อว่าวีนะคะอยู่ป .2 ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ชื่อว่าวีนะ
โอ๊ยอย่าโม้
และชื่อว่าทีมค่ะ
อย่าโม้ค่ะอย่าโม้เราจะให้พวกเขานะคะ เต้นแข่งกันนะคะ โดยเพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ
งัดงัดเลยค่ะ
ไม่ค่ะ เราจะให้พวกเขาเลือกเพลงเองนะคะ โอเค
อ๋อ
โอเคสองคนนี้นะคะ เขาจะเลือกเพลงสุขหลังใจทุกวันนี่นะ โอเคเริ่มกันเลยค่ะนะคะ 3 2 1เริ่ม
สุกแล้ว
เรา
ที่เล่นกับแม่ ตอนที่บอลลูใส่
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้มันชุลมุนวุ่นวายมากค่ะ มันไม่เหมือนเต้นเลย โอเคนะคะ เราจะตัดสินใจว่า สองคนนี้ ไม่ต้องมีใครชนะเลยค่ะ จะเอาแบบไม่มีใครชนะหรือจะเอาแบบใครชนะ
คอมเมนต์เลยค่ะ
คอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าคลิปหน้ามีโอกาสเราจะมาถ่ายใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ